พี่ครับพี่ครับผมอยากดูเกมที่เกี่ยวกับทหารสนุกสนุกมันๆในช่องพี่บ้างอะครับอุ้ยงั้นมาถูกทางแล้วน้องตอนนี้พี่มีเกมใหม่นี่ชื่อว่า Tom Clancy Ghost Recon Wildlands นี่ช่วงนี้นี่พี่กำลังติดเลยน้องถึงมันจะไม่ใหม่สำหรับคนอื่นก็เถอะ <laughs> โอ้โหถ้างั้นแจ๋วเลยพี่แล้วก่อนที่ผมจะไปดูนี่ผมต้องทำยังไงกันล่ะครับอุ้ยไม่ยากเลยน้องน้องก็แค่ต้องกด Like กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยว่าคลิปพี่เนี่ยมันสนุกจริงๆเลยมันจะได้มีผลต่ออัลกอริทึมใน YouTube นะคนจะได้มาดูกูเยอะๆจะได้มีกำลังใจในการทำไงไอ้น้องรักโอ้โหถ้างั้นผมรีบกดเลยพี่ผมนี่อยากดูคลิปพี่ใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ยก็ถ้าเองกด Like กด Subscribe แล้วนี่เราก็ไปดูคลิปกันเลยนี่น้องบ้าวอย่าลืมคอมเมนต์ให้กูด้วยนะจิบหาย
เออหยุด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 เดินเท้าเดินเท้าหยุดหยุด เราเข้าได้หมดแล้วแต่ทีนี้เราอย่าทำให้มันป่าแตกก็พอ
Drone going up.
ไม่รู้ไม่รู้ขึ้นเขาแล้วไม่รู้ครับผมขึ้นเขาแล้ว
I got another tango.
ได้ได้
ได้ได้ได้
There's a third one.
เฮ้ยโห มุมนี้ทำไมโคตรแจ่มอ่ะ
Deploying drone.
เฮ้ยมีแค่กี่ตัวเอง
Eyes on a small group of tangos.
ผมทนายให้
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง mark ก่อน mark ลำดับก่อนแล้วเดี๋ยวยิงพร้อมกัน พี่ยิงหนึ่ง กูยิงหนึ่ง
ผมยิงหนึ่ง อ่ะผมยิงสอง
อ่ะ เดี๋ยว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 กูยิงหนึ่งนะ นับ
That's one less bad guy.
ใครยิงก่อน
ผม
อืม
มันนั้นไงมันจะถึงนั้นไงถึงตัวประตูไงมันจะพลาดไงถ้าถึงตัวประตูแล้ว มันคือเวลาครับขัน ขันครับ เอ๊ะได้แค่ได้จับฮอทีเว้ย mark เลยครับลูกพี่
Don't sweat it, guys. My cousin's a night stalker.
โอ้เปลี่ยน
จบ จบ โอ้โห <laughs> ใช่
เฮ้ย600 เมตรเองเดินเท้าไปเดินเท้าไป600 เมตรเอง คือการทำร้ายเพื่อนตัวเอง
I've got some light panels here.
We got some light panels here.
นี่ไง ตายแล้ว
There's another one right there.
โอ้โ
แล้ว
And target number 3.
ห
They got alarms rigged up.
ต้องมาเห็น
ล้มลง
There's 5.
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
We have light panels over here.
ครับ
อืม
I'm looking at a small group of tangos.
I got their Jenny over here.
โอ้โห
Eyes on a small group of tangos.
ปืน APG มีวิธีเดียวต้องเข้าทางน้ำ ต้องยิงตัวท่าเรือสองตัว นี่ mark หนึ่งกับ mark สอง
ยิงทนายก่อนเหรอ ถึงไง สไนต้องยิงพร้อมกันอ่ะพร้อมไหม
เดี๋ยววิวมาเหรอ
มาแล้วมาเออผมยิงกันนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ผมยิงเลขสามอ่ะ
เดี๋ยวมันมีสองตัวสองอย่าเพิ่งยิงนะเอา mark ออกก่อน มี เนี่ยไอ้ตัวหนึ่งยิงได้เลย
He's down.
อย่าเพิ่งนะ
เลขสามพร้อมยิง
โอเคสวยอ่ะทีนี้ในฐาน
ต้องยิงทำมันต้องทำมันไม่มีสัญญาณหวอดังอะ เนี่ย เห็นอยู่เนี่ยตัว ลำโพง เนี่ยอยู่หน้าเรา
เดี๋ยวเตรียมยิงเบอร์สอง
Deploying drone. He's dead.
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันมี เออ เออ
มันได้ยิงถังระเบิดระเบิดระเบิดถังอะพี่มันถึงจะน่ะ
อย่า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 
ใช่ไหม
ปาแตก ไอ้กูเดี๋ยวสามยังไม่นิ่งสามยังไม่นิ่งแป๊บนึง บิวช่วยพี่ยิงสาม
รับทราบ
ฮุกสองนะ
พร้อมพร้อม
นับ โอ เคสวย
Got one.
อ่ะ reload
ตัวไกล ผมเก็บหนึ่ง
หนึ่ง
Unidades, comiencen el ataque. Fuerzas enemigas detectadas.
สองกูมอง ไม่เห็นว่ะ
A todas las unidades, disparen a voluntad.
ใช่ใช่มันยังไม่รู้ว่าเรามา มันแค่สงสัยเฉย ไอ้เหี้ยไอ้นี่มันบังว่ะสองมีใครยิงได้ไหม
ไม่ได้ ตาย
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งอีกตัวหนึ่งหนึ่งเรายิงทะลุเลยปะ
Tango down.
ไม่ได้อ่ะ อยู่ข้างในหรือหลังนั้นเลยอะ
เออเดี๋ยวกูเป็นสไนอยู่ข้างบนให้เอ้ยหนึ่งหนึ่งออกมาแล้วหนึ่งออกมาแล้ว
ยิงมันพี่ยิงมัน
เออมันวิ่งไปแล้ว เดี๋ยวนะ เอาปอดแล้วขึ้นเลยขึ้นเลย
He's
เรียบร้อย กู เรียบร้อยสวยไป
ไม่บ่อย
I've got some light panels here.
ไอ้ไฟฟ้านี่คืออะไร
บนเขาแล้วบิว
อืม
ไอ้เหี้ยฐานสีม่วงด้วย
วันนั้นอัดคลิปไปนั่งดูก็ว่าทำไมไม่ได้ยินเสียงตัวเองวะ ลืมเปิดไมค์ โอ้ ชิบหาย
ลืมเปิดไมค์เอ้าก็เปิดคุยกันตลอดอยู่นะไม่ใช่เหรอ
คือลืมเปิดไมค์ในที่บันทึกอะ ที่ในที่บันทึกมันจะเลือกได้ว่าระหว่างเปิดกับไม่เปิดแต่ว่าก่อนอัดเรซิตี้ไงก็เลยปิดไว้
อ๋อ
เรียบร้อย แต่ก็รู้เรื่องอยู่
Drone is up.
Here's Captain Bento.
สำรวจ
Let's take him out.
The drone is up. I'm looking at a small group of tangos.
Second target right there.
ประเด็นคือไปอัพ โดรนมาใหม่กด
Alarm over here. We got a tango. The drone is
Enemy spotted.
ตัว Q แล้วมันจะ
airborne.
ยิง
Eyes on target 5.
ไอ้พวกนี้มั้งใช่ปะ มันเอาโดรนยิงศัตรูได้ใช่ ไหม
I've got some light panels here.
ทำไมแต่ตัวมึนอ่ะ
เอามันมึนเฉยๆเหรอ
มึนเฉยๆพี่
อ๋อ
อย่าทำเลยเชื่อกู
นึกว่าตายเลย
Eyes on a small group of tangos.
ฐานสีม่วงเนี่ยพี่ไม่
เราอยู่ในค่ายนะพี่
Another target, Cactus 10.
ค่อยอยากจะบุกเลยวะ
ทำไมนะ
ฐานสีม่วงนี่ไม่ค่อยอยากจะบุกเลยวะ
อืม
แม่งโคตรถึก
เออ
ถึกจริง
ถึกไม่พอแล้วแถม
ถึกไปไหน
ยังแบบว่าเรียกมาได้ตลอดด้วย
ครบละ เอาไงดี
ครบนี่ใช่ป่ะ
แล้วต้องยิงนั้นก่อนพี่ยิง
เดี๋ยววางแผนก่อน อย่าเพิ่งผีผาม
I got the fucking alarm.
อืมหาทางเข้าแล้วเก็บทีละตัว
ยิงไอ้นี่ก่อนไอ้ลำโพงอ่ะ
ยิงแล้วยิงแล้ว
เอายิงแล้วเหรอ
ยิงแล้ว
นะ
บิวเก็บสไนด์ดิ
ทำไมตาย
He's gone.
เรียบร้อย มันรู้ตัวแล้วมั้งน่ะ
ยังยังยัง
มันเรียกพวกไม่ได้แล้วพอแล้ว
A todas las unidades, comiencen el ataque. Tenemos fuerzas hostiles en el área.
ยังปะหรือ รู้แล้วอ่ะรู้แล้ว เว้ย
Preparen el ataque.
เดี๋ยว
บิวสองตัวนี้ยิงได้ไหม
เฮ้ยออกมาแล้ววิ่งออกมาแล้ว
รอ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 
เฮ้ยเอ้ยยิงไม่ทะลุอีก
มันใช้ไงวะอันนี้
แตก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 
Tango's fucking down.
เอาละต้องเข้าแล้ว
จัดเลยจัดเลย
เอออย่างน้อยมันเรียกพวกไม่ได้ก็พอแล้วพี่
Frag out. Hola, putas.
โอ้โหเรียกได้แล้ว
รีบรีบมารีบไปรีบเข้ารีบไป
Unidad captain is down.
Plant those shotgun shells and get going.
โอ้โหใครพะล่อระเบิดยิงเลย
Shitballs.
ตัวทำลายบ้าน
อุ้ยล่อกูด้วย
Jenny's off.
I got one of those cartel
หมดแล้ว
รถมารถมารถมา
models here. Some
ไปรีบเคลียร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Sicario is gonna
รีบเคลียร์
เดี๋ยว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 
The shotgun shells their unidad will achieve their way of the killing.
จับก่อนจับจับ จับจับ
รีบเคลียร์รีบเคลียร์
จับแล้วจับแล้ว เฮลิคอปเตอร์อยู่ไหนเครื่องบินอยู่ไหน
Nobody's friends anymore.
Come on, let's go see what other trouble we could stir up.
น่าจะอยู่ในโดมนี้
Kill confirmed.
รถมารถมาหน้า
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องผมมีระเบิด
ตายแล้วตายแล้ว
สวยครับพี่
เดี๋ยว แฮกแฮก เรียบร้อย
เอ้าเห็นมีเครื่องบินไม่ใช่เหรอแล้วเครื่องบินไปไหนวะ
ระเบิดไปแล้วใครไปยิงทิ้งมันอะ ดำเมี่ยงนะ <laughs> ระเบิดทิ้งเบิด
ไปขึ้นฮอ
ไปต่อ
ขึ้นฮอขึ้นฮอ มีรถมามีรถมายิงก่อนยิงก่อน
Got it.
เห็นใครกิ้งเป็นตะแมงแล้วว่าเมื่อกี้
เรียบร้อยแล้ว เออบิวเป็นสายไอ้
ระเบิดอ่ะ
203เหมือนกันเออ
ยัดระเบิด แจ๋วแจ๋ว
ไอ้ข้างอาวุธด้วยอันไหนนะวะกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนไม่มี
มีอยู่เนี่ยสองลังข้างในอ่ะ
ใส
I can pilot her.
อ้าวหายอันด้วย
ไปต่อ
อีเหี้ย
ลงโคตรแรง
พังแล้ววะ ไม่พังแล้ววะ
There's another one right here.
ลงแรงจัด
ไม่พังไว้ไม่พังไว้
I got a third tango.
เก็บฮอไว้ก่อนช่วงนี้ฮอหา ยาก
Heads up, we got a turret.
That car's got an alarm.
สำรวจสำรวจ
I've got eyes on the captain.
กูเอ้ยเชิญเฮียเลย
ได้
I'm looking at a small group of tangos. Eyes on a small group of tangos.
อีเหี้ยเมืองโคตรใหญ่เลยวะ เนี่ยถ้าเฮียอยู่นี่ ให้เฮียเปิดป่าเลยนะอย่างเงี้ยถ้าสีแดงอะกล้าสู้อยู่
Looking at a small group of tangos.
ใช่
ถ้าสีม่วงไม่ไหวจริงๆว่ะไอ้เฮียมันมาตลอด
ต้องรีบเล่นรีบไป
Eyes on a small group of
สีม่วง
บิวบิว
tangos.
เก็บเลยตัวเนี้ยแล้วก็สไลด์ด้วย
ผมเก็บหอคอยไว้นะ
เดี๋ยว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 
แต่ยังเดี๋ยว
Target sighted, that's 15.
หอคอยเดี๋ยวพี่ยิงเองพี่ยิงได้อยู่
โอเคน่าจะสำรวจหมดละตอนนี้
หอคอย
เรียบร้อย
Target eliminated.
หอคอยเคลียร์ บิว mark หนึ่ง
เอาซ่าเอาซ่า
I got eyes on a mounted weapon.
เอาแม่งเดินหลบไป
ตายตายตายมัดหนึ่ง
เฟิร์ส 1 2
เดี๋ยวนะ กูสอง
โอเคครับ1 1 2 3
นับ สวย
ไอ้นี่ ข้างหน้านั่นแหละ
เนี่ยยิงเลยพุก mark หนึ่งอ่ะ
เยี่ยม ในบ้าน
อยู่ตัวในบ้านในบ้านยิงได้ปะ
ใน
ยิงในบ้านไม่ได้
ตัว mark หนึ่ง
ไม่ได้เดี๋ยวรอเดี๋ยวยิงไอ้ตัวขวานี่ดีกว่า
Tango down.
นี่นี่นี่พุกเดินมาแล้ว mark สองเออสวย ไป
อ๋อภารกิจในบ้านภารกิจพี่
เอาบิวจัดการเลย
เฮ้ยมันมีรถสีม่วงอยู่ป่ะน่ะข้างในฮะ
อ๋อมันได้กินข้อมูลนี่หว่า
กูจะลงไว้เปล่าเอาฮอป่ะ
ลงละกำลังลงละ
อ๋อเดี๋ยวกูแคมป์ฮออยู่นี่เขาอยู่ข้างบนนะ
อ๋อโอเคโอเค
ต้องทำหน้าที่แทนเฮีย
ดูข้างบนก็ได้เป็นเผื่อเป็นสไนเผื่อมันมาเพิ่มหรือยังไง
เออ
มันมีจุดเหลืองให้ไปสี่จุดอะ
โอ้มันให้หาตัวการพี่มันให้หาหัวหน้า
ไม่ให้ฆ่าวะ
ลองฟิลนะ
มันให้ฆ่า
ให้ค่า
ใช่ให้ฆ่า
Got one.
ฆ่าทั้งหมดเลยเหรอ
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เฮีย
เหลืออีกตัวหนึ่งเอ้ยอีกตัวหนึ่งไปไหนแล้ววะ
เรียบร้อย
น่ะโลนึงอะ
กูยิงแล้วกูยิงแล้ว
โล
มันให้ไปไหนต่ออ่ะ
เออน่ะ
How are we looking?
โลนึงอะ
We're clear over here. Clear.
นู่นไง เดี๋ยวฮอลงไปรับ
I could use some rounds.
โอเคโอ เค
Clear here.
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงได้ไหมอะปวดเยี่ยวว่ะ
อืม
เข้า
โอ
โอเค
ห้องน้ำก่อน
เคโอเค
เออเออบินไว้ก่อน
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม Tom Clancy นะครับผมใครที่ชอบเกมนี้นะครับผมอย่าลืมช่วยกันกดไลค์และก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม